พระของคนยุคนี้ได้ทำให้ใจของคนที่ไม่วางใจนั้นมืดมนไปเหมือนคนตาบอด คนพวกนี้ก็เลยมองไม่เห็นแสงสว่างที่มาจากข่าวดี ข่าวดีนี้พูดถึงสง่าราศีของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเหมือนพระเจ้าทุกทางทุกอย่าง พี่น้องพระของคนยุคนี้นะคะทำให้ใจของคนที่ไม่เชื่อเนี่ย ได้มืดมนไปนะคะพวกเขาจะยิ่งไม่รู้จักพระเจ้า การที่บางทีแล้วเราประกาศข่าวประเสริฐแล้วผู้คนไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าภาคของคนยุคนี้ได้ปิดตาของคนเหล่านี้ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขาไม่สนใจข่าวประเสริฐ เขาไม่ได้อยากรู้จักพระเจ้า ไม่อยากรู้จักพระเยซูเลย เพราะนั้นพระของคนยุคนี้มีอะไรบ้างนะพระของคนยุคนี้ที่คนนั้นเคารพและให้ความสำคัญมากกว่าพระเจ้า สิ่งแรกเลยก็คือแน่นอนว่าเป็นเงินทองนะเพราะว่าคนในยุคนี้บอกว่าเงินคือพระเจ้านะเพราะฉะนั้นคนที่มีเงินก็จะเป็นพระเจ้าของเขา เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่ร่ำรวยนะมันจะยากมาก เพราะว่าคนเหล่านี้เขาคิดว่าเงินคือพระเจ้าของเขา ซึ่งสามารถบันดาลแล้วก็เนรมิตทุกสิ่งที่เขาต้องการได้ เพราะฉะนั้นถ้าเงินสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาจึงไม่จำเป็นต้องมีพระเจ้า เพราะว่าเงินของเขาสามารถที่จะซื้อได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่คนเหล่านี้ไม่เห็นนะ ตาของพวกเขามืดบอด เขามองไม่เห็นพระเยซู เพราะเขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วมนุษย์เนี่ยไม่ใช่มีแค่ร่างกาย แต่พวกเขามีจิตวิญญาณ จิตวิญญาณนี้เองที่ ต้องการการจัดเตรียม หลังจากความตาย จิตวิญญาณจะไปอยู่ที่ไหน สิ่งนี้เงินไม่สามารถซื้อได้ ให้คุณย้ายไปอยู่ดาวอังคารดาวพุธหรืออะไรก็ตาม มันไม่สามารถที่จะหนีความตายไปได้ ถึงแม้ว่าคนในโลกนี้พยายามที่จะเอาชนะความตาย แล้วพยายามที่จะสร้างทุกสิ่งเพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นอมตะ พี่น้องรู้ไหมว่าเวลานี้นะคะมีการทดสอบนะในเรื่องของ เอ ไอ ซึ่งทำให้คนนั้นเป็นอมตะได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดทีหลังนะคะแต่สิ่งแรกที่พระของคนยุคนี้ทำให้ใจมืดมนไปก็คือเงินทองนะเงินทองผู้คนรักเงินทองมาก แสวงหาเงินทอง เพราะคิดว่าเงินทองให้ความสะดวกสบาย และก็ทุกสิ่งได้ แน่นอนข้าพเจ้ายอมรับว่าเงินทองสามารถที่จะให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบายได้นะ สิ่งนี้ไม่ต้องเถียง แต่สิ่งที่คนไม่ได้คิดถึงก็คือว่าแล้วหลังจากโลกนี้ไปล่ะ เราทุกคนต้องยอมรับเลยว่า คนที่ตายไปแล้ว เมื่อตายไปไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปเลยได้สักอย่างเดียวนะคะแม้กระทั่งร่างกายของตัวเอง ยังไม่สามารถเอาไปได้เลย ลมหายใจก็หมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกจากร่างไปสิ่งเดียวก็คือจิตวิญญาณของคนนั้น ซึ่ง จิตวิญญาณจำเป็นต้องมีการจัดเตรียมเพราะนั่นคือชีวิตนิรันดร์นั่นคือชีวิตแท้ๆนะคะร่างกายของเราไม่ใช่ชีวิตแท้แต่จิตวิญญาณต่างหากซึ่งเป็นชีวิตของมนุษย์นะคะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เงินทองทำให้คนรู้สึกว่าเขาไม่ต้องการพระเจ้าเพราะว่าเขามองแค่ความสะดวกสบายในโลกนี้เท่านั้นแต่ลืมคิดถึงจิตวิญญาณนะคะ สิ่งที่สองพระของคนในยุคนี้ที่กำลังคืบคลานเข้ามาก็คือเทคโนโลยีต่างๆเทคโนโลยีเป็นพระอีกองค์หนึ่งซึ่งคนนั้นบูชานะคะ ข้าพเจ้าไม่ได้พูดถึงการบูชาที่ต้องมีการจุดธูปหรือจุดเทียนนะคะ รูปเคารพพระของคนยุคนี้คือสิ่งที่คนยอมรับเข้ามาในชีวิตและยอมให้รับเข้ามามีส่วนในชีวิตมีการแชร์ชีวิตทุกอย่างนะคะ นั่นก็คือเทคโนโลยีนะคะเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเป็นงานของปฏิปักษ์พระคริสต์นะคะข้าพเจ้ากำลังพูดถึง เอ ไอ แล้วก็ระบบของ เอ ไอ ทั้งหมด เอ ไอ คือ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์นะเป็นปัญญาที่มาจาก Fallen Angel นะคะก็คือ เป็นปัญญาที่ลูซิเฟอร์ได้มอบให้กับมนุษย์นะคะ พี่น้อง อีลอน มัสก์นะคะก็บูชาซาตานลูซิเฟอร์แล้วเขาก็ยอมรับด้วยนะแล้วยังมีคนอีกมากมายซึ่งบูชาซาตานเพราะฉะนั้นอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการสร้าง เอ ไอ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิตมากนะคะ เขาพูดเองว่าถ้าไม่สามารถจะต่อต้านปัญญาประดิษฐ์ได้ก็คือต้องยอมรับให้มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะถ้าปฏิเสธไม่ได้ก็ยอมรับมันไปสินี่คือสิ่งที่อีลอน มัสก์พูดนะคะเพื่อเขาต้องการให้มนุษย์กับ เอ ไอ นั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่น้องนี่คือสิ่งที่ลูซิเฟอร์พยายามทำในมนุษย์นะคะก็คือว่าลูซิเฟอร์ต้องการที่จะทำให้มนุษย์นั้นเป็นมลทินลูซิเฟอร์ต้องการทำให้งานของพระเจ้าเป็นมลทินไปนะคะมลทินแรกก็คือมลทินต่อคริสตจักรคริสตจักรนะคะจะมีมลทินด้วยมีการ คำสอนเท็จมีการประนีประนอมกับความบาปมีการผ่อนปลนกับความเชื่อในทางของพระเจ้ามีการประนีประนอมนะคะยอมรับในบางสิ่งยอมรับการทำแท้งยอมรับสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะยอมรับในคริสตจักรซึ่งบางอย่างกฎหมายไม่ได้ผิดนะคะเช่นการทำแท้งในบางที่มีการยอมรับแต่ผิดหลักการของพระเจ้าเพราะว่าการทำแท้งคือการฆ่าคนนะ แต่บางคริสตจักรนั้นยอมรับนี่คือการกำลังใส่นะคะคำสอนเท็จหรือความเชื่อที่ผิดๆเข้าไปในคริสตจักรเพื่อให้คริสตจักรนั้นเป็นมลทินนะคะสิ่งที่สองก็คือมันพยายามที่จะทำให้ร่างกายของมนุษย์เป็นมลทิน ด้วยการทำให้ยอมรับในการที่จะเชื่อมต่อกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งจะมาในรูปแบบของอวัยวะนะที่แทรกซึมเข้ามา หรือการที่จะฝังชิปเข้าไปในหลอดเลือดดำ เพื่อที่จะควบคุมเทคโนโลยีด้วยการคิดผ่านสมองนะคะ แล้วต่อไปมนุษย์นะคะจะพัฒนามากกว่านี้ก็คือเมื่อทุกคนเนี่ยฝังชิปเข้าไปในสมองนะก็สามารถที่จะสื่อสารกันผ่านสมองได้ มนุษย์สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องจักรกับอุปกรณ์มือถือ อุปกรณ์เทคโนโลยีทุกอย่าง มนุษย์จะไม่ต้องถือโทรศัพท์อีกต่อไป มนุษย์ไม่จำเป็นต้องมีอะไรติดตัวอีกต่อไป แต่เขาสามารถสื่อสารด้วยความคิดที่มาจากการสื่อสารในก้านสมองนะเพราะนั้นพี่น้องเมื่อถึงยุคนั้นถ้าคนที่มีฝังชิปนี้เข้าไปนะคะเด็กเกิดมาปุ๊บเขาก็จะใช้เทคโนโลยีเนี่ยฝังเข้าไปในสมองเลย เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องหัดเดิน หรือไม่จำเป็นต้องหัดพูดอีกต่อไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นที่อยู่ในระบบนะจะสอนเด็กเล็กๆให้เรียนรู้ทุกสิ่ง ห้องสมุดทั้งโลกจะเข้ามาอยู่ในความรู้แล้วก็ความเข้าใจของเขานะนี่คือปัญญาซึ่งเขากำลังมอบให้กับมนุษย์นะทำให้มนุษย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าโอ้เราไม่ต้องไปเรียนหนังสือ เราไม่ต้องไปอ่านหนังสือเลย แต่เราสามารถรู้แจ้งรู้กระจ่างได้ทันที โดยไม่ต้องเรียนหนังสือ ไม่ต้องไปฝึกพูดภาษาหลายภาษา ไม่ต้องฝึกทำนู่นทำนี่ แต่สามารถที่จะทำเป็นได้หมดเลย เพราะว่ามีโปรแกรม มีระบบ มีความเข้าใจ มีความรู้แจ้งในทันที พี่น้องเมื่อเราพูดถึงการรู้แจ้งนะนี่คือปัญญาที่มันเกิดได้จริงๆ พี่น้องรู้ไหมว่าในยุคนี้นะคะ เอ ไอ เนี่ยมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก เดี๋ยวนี้ เอ ไอ เข้ามาแล้วก็ทำระบบโฆษณาได้เต็มรูปแบบ โดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์อีกแล้ว พี่น้องบางครั้งมันดูแล้วมันมันเป็นความน่ากลัวสำหรับ เอ ไอ ที่คืบคลานเข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อต้องการเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของเรานะคะและนี่คือการเป็นมลทินของร่างกายของมนุษย์ ซึ่งเป็นแผนงานของปฏิปักษ์พระคริสต์พี่น้อง เอ ไอ เป็นงานของปฏิปักษ์พระคริสต์ เพื่อทำให้ร่างกายของมนุษย์เป็นมลทินนะคะตอนนี้มันพัฒนาระบบภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยมนุษย์ให้ดำเนินชีวิตอย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งนี้ไม่เท่าไหร่ พี่น้องแต่ถ้ามาถึงจุดที่ต้องฝังสิ่งนั้นเข้ามาในร่างกาย เข้ามาในสมองหรือเข้าในหลอดเลือดดำเพื่อที่เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับคอมพิวเตอร์ เพื่อเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับระบบไฮบริดนี้ พี่น้องเมื่อนั้นผู้เชื่อทุกคนเราจะต้องระวังไม่เอาอะไรใส่เข้ามาในร่างกายของเรานะเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราเป็นมลทิน ถึงแม้ว่า มันจะมีความจริงที่ว่าถ้าเราฝังชิปฝังระบบคอมพิวเตอร์นี้เข้ามาในร่างกายของมนุษย์ มันจะทำให้มนุษย์รู้แจ้ง แล้วก็ไม่มีปัญญาอะไรจะเทียบได้ แต่พี่น้องเข้าใจไหมว่านี่คืองานของลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์กำลังทำสิ่งที่ทำกับเอวานะคะก็คือลูซิเฟอร์บอกเอวาว่ากินผลไม้ต้นนี้เถอะ แล้วเจ้าจะรู้แจ้ง แล้วมีสติปัญญาที่เหมือนกับพระเจ้า แล้วเมื่อเอวากินพี่น้องสิ่งที่ตามมาก็คือ นั่นคือความบาปที่ได้แยกเอวาออกจากพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูซิเฟอร์กำลังจะทำย้อนรอยเดียวกันก็คือ บอกเราว่าใส่ระบบฝังชิปใส่ เอ ไอ เข้าไปในสมองเธอ แล้วเธอจะฉลาด เธอไม่ต้องพึ่งพระเจ้าอีกต่อไป พี่น้องคนที่เชื่อ คนนั้นจะมีสติปัญญาจริงๆนะคะเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละถูกต้อง เพราะว่าความรู้ทุกอย่างจะเข้ามาถึงคนนั้นทันที แต่สิ่งที่เราต้องแลกก็คือการถูกแยกออกจากพระเจ้า มนุษย์จะไม่ต้องการพระเจ้าอีกเลย จะไม่มีอะไรที่จะต้องขอการทรงนำจากพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ต้องปรึกษาพระเจ้า เพราะว่ามนุษย์รู้แจ้งไปหมดนะคะ แล้วในที่สุดแล้วมนุษย์จะไม่ตายนะคะ ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี กูรูของเทคโนโลยีคือเรย์ เคิร์สไวท์นะคะบอกว่าภายในปี สองพันยี่สิบเก้า มนุษย์จะเป็นหนึ่งเดียวกับคอมพิวเตอร์อย่างสมบูรณ์ เวลาอีกแค่ สี่ ปีเท่านั้นพี่น้อง แสดงว่างานของปฏิปักษ์พระคริสต์กำลังเร่งนะคะ และปี สองพันสี่สิบห้า หมายถึงอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า มนุษย์จะไม่มีใครตายอีกเลยนะคะ พี่น้องนี่คือสิ่งที่ลูซิเฟอร์ทำให้กับคนที่มีความปรารถนาเหมือนกับมันนะ ความปรารถนาของลูซิเฟอร์คืออะไร อยากจะมีสติปัญญาเทียบเท่าพระเจ้า อยากจะเสมอเหมือนพระเจ้า และเอาชนะความตาย พี่น้อง ลูซิเฟอร์ใส่สิ่งนี้เข้าไปในใจของมนุษย์ทุกคน ที่ต้องการมีชัยชนะเหนือความตาย และสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จริงนะ ผ่าน เอ ไอ พี่น้อง เอ ไอ สามารถทำได้มากมายนะ ตอนนี้มีระบบซึ่งเข้าไปรักษาโรคมะเร็ง เข้าไปสามารถปลูกถ่ายอวัยวะ มีการโคลนนิ่ง เพราะฉะนั้นมันไม่ไกลจากความจริงเลยว่ามนุษย์จะไม่ต้องตายต่อไป เพราะอะไรที่ทำให้มนุษย์ตาย อุบัติเหตุ เมื่อมนุษย์ตายด้วยอุบัติเหตุนะ แต่ถ้าคนนั้นมีระบบชิปอยู่ในตัวนะ มันจะมีระบบการป้องกัน ซึ่งทุกอย่างดูเป็นผลประโยชน์สำหรับมนุษย์มาก พี่น้อง แต่สิ่งที่มนุษย์นึกไม่ถึงก็คือการถูกแยกออกจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนในยุคของเอวาเลย และนี่คือสิ่งที่มารซาตานหรือลูซิเฟอร์พยายามที่จะทำให้ร่างกายของมนุษย์เป็นมลทิน พี่น้องในครั้งนี้เมื่อแยกออกจากพระเจ้าแล้วนะคะ จิตวิญญาณไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีก พระเจ้าถึงบอกเราว่าห้ามฝังชิปนะ ห้ามฝังชิปในพระคัมภีร์วิวรณ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนฝังชิปนั่นคือความตายนะ แต่ ปฏิปักษ์พระคริสต์จะสร้างสถานการณ์ที่ทำให้มนุษย์นั้นกลัวตายมากจนยอมนะยอมฝังชิปยอมที่จะเป็นทาสของปฏิปักษ์พระคริสต์แล้วเลือกฝ่ายที่จะไม่เอาพระเจ้านะคะเพราะว่าการเดินในทางแคบพี่น้องเดินทางของพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่ยากแล้วก็มีการจ่ายราคาแต่เช่นเดียวกันการที่เราเดินในทางของที่กว้างนะเราก็เดินทางไปถึงความตายเช่นเดียวกันและความตายนั้นคือการตายนิรันดร์แต่การเลือกพระเจ้าแน่นอนว่าเราเดินไปสู่ความยากลำบากแล้วพบกับความตายนะแต่เราจะตายแค่ร่างกายแต่จิตวิญญาณของเราจะได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ พี่น้องต้องเลือกเอานะว่าเราจะเอาชีวิตนิรันดร์หรือจะเอาความตายนิรันดร์นะมันเป็นสิ่งที่เลือกง่ายนะคะถ้าเรามีความเข้าใจว่าปฏิปักษ์พระคริสต์กำลังทำอะไรอยู่ในยุคนี้นะซึ่งเราจะต้องมีวิจารณญาณมากนะในการที่จะรับอะไรที่มันดูเป็นผลประโยชน์อะไรที่เราจะต้องแลกต้องจ่ายราคางั้นเราต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ในยุคนี้มากๆนะคะ นี่คือมลทินที่ลูซิเฟอร์หรือปฏิปักษ์พระคริสต์ต้องการที่จะทำมลทินให้กับร่างกายมนุษย์และต้องการแยกมนุษย์ออกจากพระเจ้านะคะสิ่งที่สามก็คือจะสร้างมลทินในพระวิหารของพระเจ้านะในพระคัมภีร์ดาเนียลบทที่เก้าได้พูดถึงว่ามลทินจะเกิดขึ้นในพระวิหารหลังที่สามซึ่งเรารู้ว่านั่นก็คือ เอ ไอ ระบบของ เอ ไอ ซึ่งจะเข้ามาตั้งในพระวิหารของพระเจ้านะแล้วก็ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ด้วยพระเยซูก็ได้พูดถึงสิ่งที่น่าเสียดสีแล้วก็มลทินสำหรับพระวิหารหลังที่สามนะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ปฏิปักษ์พระคริสต์พยายามที่จะทำลายพยายามทำลายคริสตจักรของพระเจ้าทำลายร่างกายของผู้เชื่อแล้วทำลายพระวิหารหลังที่สามนะเรากำลังถูกล่อลวงว่ายุคนี้ยุคของ เอ ไอ นั้นเป็นยุคทองเป็นยุคของความรุ่งเรืองสุดๆนะเป็นมนุษย์ไฮเทค นักลงทุนก็แข่งขันกันสร้างระบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้มนุษย์นะคะเรากำลังจะมีหมอที่เป็น เอ ไอ ซึ่งสามารถพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลาสามารถวินิจฉัยทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะซึ่งตรงเนี้ยทุกอย่างพี่น้องมันจะเป็นผลประโยชน์สำหรับมนุษย์ทั้งสิ้น แต่ในผลประโยชน์นั้นจ่ายราคาด้วยจิตวิญญาณของเรานะเหมือนกับที่เอวานั้นต้องจ่ายราคากับความรู้ด้วยจิตวิญญาณของเขาด้วยการถูกแยกออกจากพระเจ้านะในยุคของเรากำลังจะถึงอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งเราจะถูกแยกกับพระเจ้าด้วยความรู้ด้วยผลไม้แห่งการรู้ชั่วและรู้ดีนะนั่นคือปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้านะขอให้เราพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้ามากกว่าที่จะเป็นสติปัญญาที่มาจากมนุษย์นะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายของเราพี่น้องเราถูกแยกออกจากพระเจ้าแล้วสมองของเราไม่สามารถจะรับรู้พระเจ้าได้อีกนะเพราะว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะฉะนั้นเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของเราดังนั้นถ้าสมองของเรานั้นถูกควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ นะคะ พี่น้องเราจะไม่เป็นตัวของเราเองอีกต่อไปแต่เราจะถูกควบคุมด้วยระบบเซิร์ฟเวอร์ศูนย์กลางที่ควบคุมทั้งโลกนะคะ ถ้าสมองของเราถูกควบคุมด้วยสิ่งนั้นแล้วว่าหมายความว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้อีกต่อไประบบของเราถูกเปลี่ยนนะเราจะไม่รู้จักพระเจ้าเราจะไม่ต้องการพระเจ้าประสาทสัมผัสแบบมนุษย์มันก็จะไม่เหลืออีกเลยนะและนี่คือพระของคนยุคนี้นะซึ่งพระคัมภีร์นั้นเตือนเรานะว่า อย่ารับเอาพระของคนยุคนี้เข้ามาซึ่งจะทำลายจิตวิญญาณของเราและแยกเราออกจากพระเจ้าอย่างถาวรนะคะ ขอให้เรารักษาจิตวิญญาณของเราไว้นะเรารู้ว่าเราอาจจะไม่ทันสมัยนะเราอาจจะเป็น มนุษย์ที่ต้องตายแต่สิ่งนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดไว้พี่น้อง เราจำเป็นต้องตายนะเพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้านถาวรของเราการที่เราจากที่นี่ไปเพื่อเราจะไปรับมรดกและสิ่งที่ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นต้องจากโลกนี้ไปตามเวลาของพระเจ้าพี่น้องไปด้วยความชื่นชมยินดีเพราะเรารู้ว่าที่ที่เราไปนั้นดีกว่าที่นี่มากมายมหาศาลนะ เรามีบ้านที่สวยงามสำหรับแต่ละคนเรามีทางเดินที่ทำด้วยทองคำนะเรามีเสียงการสรรเสริญเสียงหัวเราะสันติสุขความชื่นชมยินดีนิรันดร์นะคะ พี่น้องทำไมบางคนถึงอยากมีชีวิตอมตะในโลกนี้เพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอะไรเมื่อเขาจากโลกนี้ไปสองเพราะว่าเขามีพระคือเงินทองนะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะยึดไว้มีชีวิตที่สะดวกสบายในโลกพี่น้องแต่พระเจ้าจะไม่ยอมให้ถึงจุดนั้นนะสิ่งที่ข้าพเจ้าแบ่งปันเพื่อจะบอกพี่น้องว่าลูซิเฟอร์กำลังทำสิ่งนี้กำลังที่จะหลอกมนุษย์อีกครั้งหนึ่งว่าให้มีสติปัญญาแบบของโลกแต่ขาดสติปัญญาของพระเจ้าแล้วแยกมนุษย์ออกจากพระเจ้าด้วยผลประโยชน์ของโลกนะคะแต่พี่น้องพระเจ้าจะไม่ยอมให้ลูซิเฟอร์ไปไกลถึงจุดนั้นเพราะว่าถ้าพระเยซูไม่มามันจะไม่มีความรอดเหลืออยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพระเยซูจะเสด็จมาก่อนที่แผนงานนี้จะสำเร็จพี่น้องรู้ไหมว่า สิ่งที่พระคัมภีร์เขียนทุกอย่าง ไม่ว่าการเริ่มต้นการกำเนิดของพระเยซูนะพระคัมภีร์บันทึกไว้ในพระคัมภีร์เดิมก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมานะแล้วการเสด็จมาของพระเยซูก็เป็นความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์วิวรณ์นะว่าพระเยซูจะมารับพวกเราไปก่อนที่ปฏิปักษ์พระคริสต์จะทำสิ่งนี้แล้วบังคับใช้นะ เพราะนั้นสิ่งนี้ก็คือความจริงด้วยเช่นเดียวกัน และสิ่งนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นเพื่อทำลายแผนงานของปฏิปักษ์พระคริสต์นะในที่สุดแล้วเมื่อเจ็ดปีกาลยุคมาถึงนะแผนงานทุกสิ่งของปฏิปักษ์พระคริสต์จะถูกทำลายทั้งหมดนะคะเพื่อพระเยซูจะเข้ามาครอบครองแล้วนั่นจะเป็นบันทึกใหม่ซึ่งจะถูกบันทึกไว้นะว่า เจ็ดปีกาลยุคได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพระเยซูก็เข้ามาครอบครอง หนึ่งพัน ปีนะคะ เข้ามาลื้อฟื้นโลกนี้ซึ่งโลกนี้จะถูกทำลายไปนะจากนิวเคลียร์จากการระเบิดจากอุกาบาตที่มาจากฟากฟ้าทุกสิ่งจะสูญสลายไป พระเยซูจะเข้ามาลื้อฟื้นเป็นสิ่งใหม่ซึ่งแผนที่โลกจะไม่เหมือนเดิมทุกสิ่งมันจะไม่เหมือนเดิมที่เราเคยเห็นนะคะแต่ผู้ที่เชื่อจะถูกรับถูกแยกออกไปก่อนเพื่อที่พระเยซูนั้นจะทำลายศัตรูของพระองค์ แล้วช่วยผู้ที่เหลืออยู่นะให้เข้ามาได้รับความรอดครั้งที่สอง เมื่อพระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองมาครอบครองในอาณาจักรของพระองค์จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พระองค์จะทรงประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์และช่วยกู้คนที่เหลืออยู่นั้นให้รอดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วครั้งนี้ ถ้าใครไม่รอดแล้วก็คือจบไม่มีโอกาสอีกแล้วนะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราที่เหลืออยู่นะเรารอคอยพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีด้วยความหวังนะว่าพระเยซูจะมาแรปเจอร์เราก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเราจะต้องรักษาความเชื่อแล้วป้องกันตัวของเราในยุคสุดท้ายนี้ที่เราจะไม่รับอะไรพวกนั้นเข้ามาอย่าเห็นสิ่งเหล่านั้นมีคุณค่ามากกว่าพระเจ้านะแต่ให้เราเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของเรามากกว่าคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นนะให้เราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาที่รักเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำพระวจนะแห่งความจริงและความจริงที่พระองค์ทรงรู้ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าปฏิปักษ์ของพระองค์จะทำงานแบบไหนพระเจ้าลูกอธิษฐานอวยพรอยู่เหนือเราผู้เชื่อทุกคนที่เราจะมีความเข้าใจมีความกระจ่างแจ้งในเรื่องของเทคโนโลยีนี้พระเจ้าเรารู้ว่าสติปัญญาเหล่านี้มาจากปฏิปักษ์พระคริสต์ ซึ่งต้องการที่จะอยู่เหนือพระเจ้าต้องการที่จะเอาชนะความตายแต่คนที่ชนะแท้จริงนั้นคือพระเยซูที่พระองค์ทรงชนะความตายของวิญญาณแห่งความตายและนั่นคือชัยชนะแห่งถาวรพระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่ปัญญาประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานที่พระองค์จะทรงปกป้องเราผู้เชื่อทุกคน ที่เราจะไม่เข้าสู่ระบบของปฏิปักษ์พระคริสต์ และเราอธิษฐานว่าระบบเหล่านี้จะไม่ถูกบังคับใช้พระองค์เจ้าค่ะจนกว่าที่พระเยซูจะรับเราออกไปจากโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะ เราจะได้รับการปกป้องการอารักขาไว้พระเจ้าจากระบบของปฏิปักษ์พระคริสต์ช่วยเราด้วยและขอพระองค์ทรงให้สติปัญญากับเราที่เราจะไว้ต่อเสียงของพระองค์พระเจ้ายับยั้งเราพระเจ้าไม่ให้ย่างเท้าของเรานั้นก้าวผิดพลาดไม่ให้เราเข้าไปหลงไหลกับระบบเทคโนโลยีพระองค์เจ้าค่ะที่มาจากปฏิปักษ์พระคริสต์และที่จะขโมยจิตวิญญาณและความรอดของเราพระเจ้าเราอธิษฐานว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่เกิดขึ้นและลูกอธิษฐานว่าพระองค์จะทรงปกป้องเราให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายเหล่านั้นพระเจ้าปกป้องเราให้พ้นจากแผนงานของพวกมันพระเจ้าแต่เราจะมีชีวิตอยู่ที่เชื่อฟังและติดตามพระเจ้าเราจะมีชีวิตนิรันดร์ของเราพระเจ้าที่จะยังคงอยู่กับเราตลอดไปพระองค์เจ้าค่ะขอพระเยซูรีบเสด็จกลับมาขอพระเยซูรีบเสด็จกลับมาพระเจ้าเราร้องเรียกหาพระองค์พระเจ้าที่พระองค์จะทรงมารับเราไปเถิดพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าในโลกนี้ กำลังจะอยู่ยากมากพระองค์เจ้าค่ะเราไม่อยากถูกบังคับเราไม่อยากจะหลงไปกับวิญญาณของโลกพระองค์เจ้าค่ะปกป้องเราที่เรานั้นจะมีพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราเป็นพระบิดาของเราพระเจ้าเราจะไม่หลงไปกับพระของคนยุคนี้เราจะไม่ไว้วางใจพระของคนยุคนี้พระเจ้าแต่เราจะเทความไว้วางใจของเราที่พระเจ้าแท้จริงพระเจ้านิรันดร์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในการจัดเตรียมพระเจ้าเราตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราจะได้รับการปกป้องที่มาจากพระองค์พระเจ้าเราไม่สามารถจะตามเกมได้ทันพระเจ้าเราไม่สามารถจะตามเทคโนโลยีได้ทันพระเจ้าเพราะว่ามันไปอย่างรวดเร็วมากพระองค์เจ้าค่ะแต่เราขอพึ่งพาปัญญาที่มาจากพระองค์เพราะเรารู้ว่าปัญญาของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าปัญญาประดิษฐ์เหล่านี้พระเจ้าคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในมิติของฝ่ายวิญญาณความเข้าใจในแผนงานและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราพระเจ้าเราอธิษฐานขอพระองค์ทรงเปิดเผยสำแดงปัญญานั้นพระเจ้าและให้ปัญญาของพระองค์นั้นมีชัยชนะเหนือปัญญาของความมืดพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราประกาศการปกป้องและราคาที่มาจากพระองค์สำหรับจิตวิญญาณของเราเราขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน